เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็ม Jujutsu Kaisen มูโรในตอนที่ 3 ที่มีชื่อตอนว่า Swimming to the Forest หรือที่แปลว่าว่ายน้ำผ่านป่า ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้จะเริ่มมีการพูดถึงผู้ใช้คุณไสยมากขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ใน 2 ตอนก่อนหน้านี้จะเป็นการปูปมเกี่ยวกับตัวเอเลี่ยน แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยจะมีการเฉลยความจริงเกี่ยวกับพลังของตัวมารุที่เป็นพระเอกของเรื่องอีกด้วยครับถึงแม้จะเป็นการเฉลยที่ยังไม่เต็มร้อยแต่ก็ถือว่าเป็นการปูข้อมูลบางอย่าง หรือเป็นจุดน่าสนใจที่ทำให้พวกเราเนี่ยต้องคอยสังเกตกันต่อในอนาคตนะครับซึ่งเนื้อหาในตอนที่ 3 นี้ก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นโมดูโรอยู่นะครับนั่นคือเทคหรือตัวหนังสือเยอะชิบหายแปลกันหนักหน่วงมากครับตอนนี้เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าใน Jujutsu Kaisen มูดูโรตอนที่ 3 เหตุการณ์เนี่ยจะเปิดมาที่ทางฝั่งของเหล่าผู้ใช้คุณไสยนะครับอุซามิที่เหมือนเป็นคนดูแลเด็กๆเนี่ยได้บอกว่าตอนนี้ฉลามกินคนได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วเพราะงั้นหน้าที่ของพวกเธอก็คือการกำจัดมันพอได้ยินแบบนั้นน้องยูกะก็ได้ถามไปด้วยความสงสัยว่าคุณอุซามิคะฉลามเหรอไอสัตว์ทะเลแบบนั้นเนี่ยมันควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่เหรอคะพวกเราผู้ใช้คุณไสยเนี่ยไม่น่าเกี่ยวข้องอะไรด้วยนี่ซึ่งตัวซูรุกิเองก็เหมือนกับเห็นด้วยครับว่ามีเหตุผลอะไรทำไมต้องส่งผู้ใช้คุณไสยไปล่ะทางด้านของอุซามิก็ได้บอกว่าเพราะว่ามันถูกพบเห็นที่กิฟุยังไงล่ะทางด้านของเด็กๆเนี่ยก็เลยบอกว่ากิฟุเอ๊ะจังหวัดนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีทางออกสู่ทะเลเหรอคะหรือว่ามันจะว่ายตามแม่น้ำมาหรือเปล่าอุซามิก็ได้บอกว่าไม่ใช่อย่างที่พวกเธอคิดหรอกพอดีฉลามตัวนี้เนี่ยมันว่ายในป่านะพอได้ยินแบบนั้นเด็กๆก็เลยเลิกสงสัยครับว่าทำไมต้องส่งผู้ใช้คุณไสยไปจัดการกับเจ้าฉลามนะครับแล้วภาพจะตัดกลับมาที่ตัวยูกะซุรุกิแล้วก็มารุกำลังนั่งรถไฟเพื่อจะไปยังกิฟุนะครับโดยในตอนนั้นคำพูดก่อนหน้านี้ที่เป็นตอนท้ายในตอนที่2เนี่ยยังคงคาใจตัวซูรุกิอยู่ที่ตัวมารุได้พูดว่าอย่าเสอะมาคุยกับฉันซึ่งซูรุกิอ่ะมันเข้าใจแบบนั้นนะครับแต่จริงๆคนที่พูดเนี่ยก็คือตัวคอสที่เป็นแฝดของมารุต่างหากนะพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บซูรุกิก็แบบว่าเริ่มแซะเริ่มกัดนะแบบว่าเอ้ยปกติเนี่ยวิญญาณคำสาปมันน่าจะปรากฏตัวแค่เฉพาะโตเกียวเท่านั้นนี่ทางด้านของมารุที่แบบนั้นก็เลยเหมือนต้องการข้อมูลนะครับเลยถามไปว่าวิญญาณคำสาปอย่างนั้นเหรอ <laughs> อะไรกันมารุนี่นายสงสัยเหรอแต่ว่าแปลกจังวันนี้คุยกับฉันได้หรือไง <laughs> เหี้ยคนงอนแม่งมีคนงอนครับก่อนที่ทางด้านของซูรุกิจะอธิบายเพิ่มว่าการที่พวกนายไม่รู้จักวิญญาณคำสาปเนี่ยมันค่อนข้างแปลกนะก็พวกนายเองก็ไม่ต่างอะไรจากผู้ใช้คุณไสยไม่ใช่อย่างนั้นเหรอทำไมถึงไม่มีข้อมูลเรื่องนี้ล่ะซึ่งในตอนนั้นเองน้องยูกะก็รับหน้าที่ในการอธิบายให้นะครับเพราะเห็นว่าตัวซูรุกิมันดูจะคุยไม่รู้เรื่องนะโดยน้องยูกะก็ได้บอกกับมารุไปครับว่าวิญญาณคำสาปเนี่ยก็คือร่างที่เกิดขึ้นมาจากพลังงานคำสาปที่สะสมไว้และไหลออกมาจากคนภายในประเทศญี่ปุ่นนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดโยไคผีอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึกิก็เลยทำหน้าแบบจริงจังแล้วบอกว่าจริงๆภารกิจในการกำจัดพวกวิญญาณคำสาป นอกโตเกียวเนี่ยมันไม่ได้มีมาหลายทศวรรษแล้วที่มันเกิดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยบางทีอาจจะเพราะไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวมันมาถึงที่นี่แล้วก็ได้นะเพราะเย็นแบบนั้นมารุก็ทำสีหน้าแบบฮะยูกะที่เห็นว่ามารุทำสีหน้างงๆก็เลยบอกว่าวันนี้ไอ้เจ้านี่เป็นอะไรของมันเนี่ยทำไมถึงพูดจาวกวนแบบนี้อ๋อมารุคือสิ่งที่ซูรุกิกำลังจะบอกนายเนี่ยเขากำลังจะบอกว่าบางทีไอ้ฉลามกินคนที่พวกเรากำลังจะไปปราบเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในมนุษย์ต่างดาวเหมือนกับนายก็ได้นะพอได้ยินแบบนั้นมารุก็ลุกขึ้นมาและเถียงขาดใจแต่ไม่ได้เป็นการเถียงแบบอารมณ์เสียนะครับเหมือนเป็นเถียงแบบแก้ต่างมากกว่าประมาณว่าอะไรนะไม่ใช่เลยนะซูรุกิฉันสาบานได้เลยว่าพวกพ้องของฉันเนี่ยไม่มีใครมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับที่อุซามิให้ดูหรอกนะและแถมพวกเราเนี่ยไม่กินคนด้วยทางด้านของยูกะก็เลยแบบ งั้นแสดงว่านายยอมรับแล้วสินะว่านายเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวทางด้านของมารุก็ทำสีหน้าจริงจังไปแป๊บนึงก่อนจะบอกว่าเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวเราค่อยคุยกันก็แล้วกันนะยูกะก็เลยบอกว่าฉันก็เข้าใจนะว่าทั้งตัวนายและคุณอุซามิเนี่ยคงจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่บอกพวกเราไม่ได้แต่ตอนนี้ฉันก็รู้แล้วล่ะว่านายอ่ะไม่ใช่คนเลวทางด้านของมารุพอได้ยินแบบนั้นก็ทำสีหน้าแวววาวแบบยูกะก็ยูกะแม่งจะทำการ shot feel ว่าอ๋อฉันพูดผิดฉันจะบอกว่าอาจจะนะมารุพอได้ยินแบบนั้นแม่งทำสีหน้าแบบยายเด็กนี่ก่อนเหตุการณ์เนี่ยจะตัดกลับมาที่พวกเขานะครับได้เดินทางไปถึงสถานที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและจากพยานผู้พบเห็นที่มีทั้งหมด3รายนะครับได้บอกว่ามีเหยื่อที่สังเวยให้กับฉลามตัวนี้ไปแล้วทั้งหมด2รายครับพอได้ยินข้อมูลจากพยานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางฝั่งเด็กๆเนี่ยก็เริ่มทำการแยกย้ายการค้นหาเจ้าฉลามกินคนตัวนั้นในทันทีซึ่งการค้นหาเนี่ยจะแบ่งแยกออกเป็นทั้งหมด2ทีมนะครับทีมที่ถามหาข้อมูลจากตัวพยานก็จะเป็นตัวน้องยูกะคนเดียวกับอีกทีมหนึ่งคือการค้นหาฉลามที่อยู่ในป่าจะเป็นตัวมารุแล้วก็ซูรุกิครับแต่ว่าตัวมารุเนี่ยไม่สามารถช่วยงานได้อยู่แล้วนะครับตามที่ตัวเขาเคยพูดไว้นะโดยในระหว่างกำลังเดินสำรวจกันนั้นตัวซูรุกิก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่มารุนายแน่ใจจริงๆงั้นเหรอว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยกำลังไม่ได้แอบเกิดขึ้นในประเทศของฉันนะทางด้านของมารุก็ได้ถามว่านายหมายความว่ายังไงเหรอซูรุกิในตอนนั้นซูรุกิเนี่ยนึกถึงคำพูดของไอ้แสกกลางที่บอกว่าตอนเนี้ยไอ้เจ้านั่นมันเชื่อครับว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังจะเริ่มสงครามและรุกรานประเทศญี่ปุ่นแล้วโดยถ้าเป็นในเวลาแบบปกติเราควรจะต้องสืบหาความจริงกันก่อนใช่ไหมครับแต่ซูรุกิกูเนี่ยเหมือนเป็นคนแพ้เสียงในหัวก็เลยหันไปถามแบบตรงๆเลยว่าฉันก็แค่อยากถามนายตรงๆว่าพวกนายกำลังแอบปิดบังในการเปิดฉากรุกรานพวกเราอยู่หรือเปล่าซึ่งจากเนื้อหาในตอนนี้มันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ตัวซูรุกิหรือไอ้เจ้าแสกกลางเชื่อเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ผิดซะทีเดียวครับเพราะว่ามารุเนี่ยได้พูดในใจว่าการที่ตัวเขาอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ก็เพื่อไม่ให้เกิดเหตุแบบนั้นขึ้นหมายความว่าจริงๆแล้วพวกชาวต่างดาวหรือชาวซิมูเรียเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะบุกรุกรานประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันครับทางด้านของมารุก็เลยบอกว่าแล้วตัวนายล่ะซูรุกินายมั่นใจพออย่างนั้นเหรอว่าตัวนายเองเนี่ยมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์พวกเรามนุษย์ต่างดาวน่ะซูรุกิก็ได้สวนกลับไปว่านี่กล้ามากเลยนะที่พูดแบบนี้ทั้งๆที่เป็นแค่พวกต่างดาวที่เข้ามายังในบ้านของคนอื่นแท้ๆมารุก็เลยบอกว่าไม่ใช่นะฉันเองก็ ทำไมนายถึงชอบหาเรื่องฉันจังวะนายมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ยซึรุกิก็เพราะว่าฉันอ่ะเป็นผู้ใช้คุณไสยไงล่ะฉันอาจจะตายได้ทุกเมื่อระหว่างทำภารกิจอยู่เพราะงั้นฉันจึงไม่อยากมีคนงั่งๆแบบนายอยู่ข้างกายยังไงซึรุกิทำไมนายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายได้แบบนี้วะนายนี่มันเหมือนกับฝ่ายของฉันเลยอ่ะนายคิดว่าฉันโง่หรือไงเล่าซึรุกิก็เลยสวนกลับไปว่าก็เหมือนกับตอนที่แกเอาชนะไอ้แสกกลางได้ไงมารุฉันไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งที่นายใช้อ่ะมันเรียกว่าอาคมหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดนายสามารถทำแบบนั้นได้ตั้งแต่แรกทำไมนายถึงไม่ทำกันล่ะมารุก็เลยเถียงไปครับก็ฉันอธิบายไปแล้วไม่ใช่หรือไงฉันบอกไปแล้วนี่ว่าหัวหน้าสั่งมาว่าห้ามให้ฉันยุ่งกับภารกิจของพวกนายเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นซึรุกิแม่งก็ยิงคำถามโดนใจไปหนึ่งดอกนั่นก็คือไอ้คำสั่งที่นายพูดมาจากหัวหน้านายอ่ะมันสำคัญกว่าชีวิตของเด็กหรือไงวะพอได้ยินแบบนั้นตัวมารุเนี่ยก็นิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังจะทะเลาะกันอยู่นั้นไอ้เจ้าวิญญาณคำสาปเบลอตตาลาเลโลตาลาลาหรือฉลามที่อยู่บนบกนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นไอ้เชี่ยจริงๆกูมั่นใจเลยว่าแม่งอาจจะต้องได้ inspiration มาไม่มากก็น้อยแล้ววะพอเห็นแบบนั้นปุ๊บซูรุกิกับมารุจากตอนแรกที่เถียงกันนั้นถึงกับหน้าเอ๋อแดกเลยครับตัวซูรุกิได้ตั้งท่าโจมตีและเตรียมที่จะชักโฮโนยากิอุปกรณ์ไสยเวทของตัวเองออกมาแต่ในตอนนั้นมารุก็ได้ถามขึ้นมาสั้นๆว่าซูรุกิถ้าเกิดนายใช้อุปกรณ์ไสยเวทของนายเนี่ยมันจะทำให้เกิดไฟป่าไม่ใช่หรือไงอ่ะพอได้ยินแบบนั้นซูรุกิก็นิ่งไปสักพักแบบว่าเออว่ะไม่ก็จริงแต่ว่าด้วยความที่มันมีทิฐิสูงไงซูรุกิก็เลยหันไปถามว่าแล้วจะให้ทำยังไงนายสามารถทำอะไรได้บ้างไหมล่ะอ่ะเอาดิถ้านายทำอะไรได้ก็ลองทำดูหน่อยมารุกูก็เลยจัดการโชว์ครับด้วยการไปกระโดดกอดไอ้ตัวฉลามป่าจะหันมาถามซูรุกิด้วยสีหน้าที่เต็มไปความคาดหวังว่านายสามารถใช้โฮโนยากิแบบไม่มีประกายไฟได้ใช่ไหมซูรุกิก็บอกว่านี่แกกำลังพูดกับใครกันฉันทำได้อยู่แล้วและฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากนายด้วยก่อนที่ในตอนนั้นครับจะมีตาลุงคนหนึ่งฮะที่เป็นหน้าโผล่มาจากตรงตัวฉลามนะพูดขึ้นมาว่าเอ๊ะฉันไม่เคยเห็นพวกนายมาก่อนเลยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บไอ้สองคนนี้ยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่เลยครับก่อนที่จะมีการเฉลยความจริงครับว่าชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าโอซาดะและก็อายุ 46 ปีครับโดยตัวเขาเองเนี่ยได้ถามกับตัวซูรุกิว่านายเองก็เป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนไสยเวทอย่างนั้นเหรอน่าแปลกจังไอ้พวกเด็กจากเมืองกรุงมาทำอะไรที่บ้านนอกกันล่ะซูรุกิที่เห็นว่ามีคนรู้จักเรื่องโรงเรียนไสยเวทด้วยก็เลยถามว่าคุณลุงรู้จักได้ยังไงอย่างนั้นเหรอทางด้านของโอซาดะก็เลยแนะนำไปว่าฉันเองเนี่ยก็จบจากที่นั่นเหมือนกันพอได้ยินแบบนั้นซูรุกิแม่งทำสีหน้าแบบผิดหวังสุดๆประมาณว่ากูไม่คิดเลยว่ากูจะมีรุ่นพี่ที่จบมาแล้วเบียวๆแต่งชุดฉลามแบบนี้ด้วยทางด้านของมารุเนี่ยก็เลยบอกไปว่าตอนนี้พวกผมมากำลังมาทำภารกิจอยู่และภารกิจนั้นเนี่ยก็คือการจับฉลามกินคนซึ่งคนคนนั้นเนี่ยคือคุณลุงหรือเปล่าโอซาดะที่ยินแบบนั้นก็ทำสีหน้าตกใจแบบประมาณว่าตัวกูเนี่ยดูเหมือนพวกชอบกินเนื้อมนุษย์อย่างนั้นเหรอเอาจริงไอเด็กสองคนนี้เนี่ยในใจคือมันคิดแบบนั้นไปแล้วนะก่อนโอซาดะจะเฉลยความจริงให้ฟังครับว่าสิ่งที่กินคนเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาแต่คือเสือที่อยู่ที่นี่โดยเจ้าเสือตัวนั้นเนี่ยมีชื่อว่าโทราโนสึเกะและตัวโอซาดะเองก็ยังคอยไล่ตามมาอยู่ครับพอได้ยินแบบนั้นซูรุกิก็ทำสีหน้าตกใจแบบว่าเดี๋ยวก่อนนะครับหมายถึงเสือป่าอย่างนั้นเหรอเสือป่ายังอยู่ที่ญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอครับทางด้านของโอซาดะก็เลยอธิบายไป ว่ากว่าทศวรรษมาแล้วนะครับมีเสือ2ตัวเนี่ยถูกนำเข้ามาโดยพ่อค้าต่างชาติแบบผิดกฎหมายและได้ใช้ภูเขาแห่งนี้เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของพวกมันครับแล้วก็โทราโนสึเกะที่เป็นเสือที่โจมตีคนนะครับคือรุ่นหลานของพวกเสือป่าพวกนี้และแถมตัวน้องเนี่ยยังเกิดมาจากการผสมในสายเลือดเดียวกันด้วยพูดง่ายคือเป็นเสือเลือดชิดนั่นเองครับโดยโอซาดะได้บอกว่าโทราโนสึเกะเนี่ยเป็นเสือที่ฉลาดมากเลยครับแม้จะไม่ได้พูดภาษาเดียวกันเพียงแค่มองตากันเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าต่างฝ่ายนั้นคิดอะไรและสาเหตุที่ทำให้ตัวโทราโนสึเกะต้องมาพบเจอกับชาวบ้านและเกิดเรื่องราวอันน่าเศร้าแบบนี้ขึ้นก็คือว่าเมื่อเร็วๆนี้ครับมีโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือโรงงานผลิตโซลาร์เซลล์เนี่ยได้ทำการถางพื้นที่ป่านะครับอาจจะเป็นเพราะความร้อนด้วยบางส่วนทำให้แม่น้ำหรือแหล่งอาหารของโทราโนสึเกะเนี่ยมันแห้งเหือดและมันหายไปครับระบบนิเวศเปลี่ยนไปปุ๊บเสือเนี่ยมันก็จะไปต้องลงมาหาระบบนิเวศใหม่ใช่ไหมครับแล้วตอนลงมาเนี่ยก็ดันไปเจอกับชาวบ้านก็เลยเกิดการปะทะกันนั่นก็เลยทำให้มารุและก็ซึรุกิสามารถพอจะคาดเดาได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในตอนที่ตัวโอซาดะเนี่ยเหมือนพยายามจะไล่ตามจับโทราโนสึเกะพอดีแต่ชาวบ้านเนี่ยดันไปเห็นโอซาดะอยู่ข้างๆใกล้ศพไงก็เลยคิดว่ามันคือฉลามที่กินคนได้อะไรประมาณนั้นครับโอซาดะเนี่ยก็ได้ทำการอธิบายเรื่องอาคมของตัวเองครับซึ่งอาคมของโอซาดะนั้นเข้าใจแบบง่ายๆเลยเขาเนี่ยสามารถดึงพลังออกมาจากสิ่งที่เขาสวมใส่ได้และเหตุผลที่เขาสวมใส่ฉลามนั้นเพราะมันมีความสามารถในการค้นหาเป้าหมายได้ไม่ว่าจะเป็นการดมเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับความสามารถของฉลามนะครับนี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตัวโอซาดะถึงสวมใส่ชุดฉลามอยู่นั่นเองครับก่อนที่โอซาดะจะพูดความในใจว่าตัวเขาเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรโทราโนสึเกะเลยสิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยคือการช่วยเหลือเด็กคนนั้นมากกว่าซึ่งตัวซูรุกิที่เป็นคนมีความเที่ยงตรงสูงนะครับก็เลยบอกว่าแต่ว่าสัตว์ร้ายที่ฆ่าคนต้องถูกกำจัดนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ดูเหมือนว่าโทราโนสึเกะน่าจะมีความชอบในเนื้อมนุษย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านของโอซาดะก็เลยบอกว่าฉันเองก็เข้าใจเรื่องนั้นดีแต่นี่สถานการณ์มันแตกต่างออกไปนายอย่าลืมสิว่าเหตุผลที่แท้จริงที่โทราโนสึเกะต้องลงมาหากินด้านล่างก็เพราะว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้นหรอแล้วตอนนี้นายอยากจะกำจัดมันเพราะสิ่งที่มนุษย์ลงมือทำไปหรือไงอ่ะฉันอ่ะเข้ากันไม่ได้กับพวกชาวบ้านหรอกนะเพราะงั้นบ้านของฉันอ่ะจึงอยู่ไกลจากตัวเมืองมากซูรุกิก็ได้ถามว่านี่คุณกำลังจะบอกอยู่หรอครับว่าคุณสามารถเลี้ยงเสือที่นั่นได้อย่างปลอดภัยโดยที่ชาวบ้านนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบทางด้านของโอซาดะก็เลยตอบไปว่าใช่ถ้าเกิดเขาเลี้ยงไม่เยอะมากแค่ตัว2ตัวเนี่ยสามารถจัดการได้อย่างสบายๆอยู่แล้วแต่ตัวซูรุกิก็ยังดึงดันในคำตอบครับว่าตัวเขานั้นชัดเจนมาเสมอสุดท้ายแล้วสัตว์ร้ายที่ฆ่ามนุษย์จะต้องถูกกำจัดทางด้านของโอซาดะก็พยายามเกลี้ยกล่อมครับพูดถึงการอยู่ร่วมกันพอได้ยินแบบนั้นมันก็เหมือนแบบตรงใจมารุครับเพราะว่ามารุเนี่ยค่อนข้างเกลียดความขัดแย้งอยากอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมากกว่ามารุก็เลยหันไปพูดกับซูรุกิว่าตัวเขาเองก็ขอร้องด้วยเหมือนกันอย่าทำอะไรโทราโนสึเกะเลยซูรุกิก็เลยบอกว่าฉันพูดไปแล้วว่าไม่ถ้าเกิดเสือตัวนั้นฆ่าคนเพิ่มขึ้นอีกนายจะทำยังไงล่ะโอซาดะก็เลยบอกว่านายต้องการอะไร อยากถามหาความรับผิดชอบจากฉันหรือไงอยากให้ฉันคว้านท้องอย่างนั้นเหรอซูรุกิก็เลยบอกว่าไม่ผมไม่ได้ต้องการความรับผิดชอบอะไรของคุณแต่ผมแค่อยากให้คุณพึงสำนึกไว้ว่าต่อให้คุณทำสิ่งนั้นลงไปสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยเหลือหรือเยียวยาให้กับครอบครัวผู้สูญเสียอยู่ดีนี่นะก่อนในตอนนั้นทางด้านของโอซาดะจะพูดขึ้นมาว่าพวกนายหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนเลยดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็ตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าเหตุผลที่โอซาดะเลือกสวมใส่ชุดฉลามเพราะมันมีความสามารถในการดมเลือดนั่นเองครับดูเหมือนว่าโอซาดะเนี่ยจะได้กลิ่นเลือดนะครับเขาก็เลยพุ่งตรงไปยังเป้าหมายหรือสถานที่ตรงนั้นแต่ว่าเมื่อไปถึงปุ๊บก็พบว่าตรงนั้นมันเป็นรอยเลือดหลอกครับเลยทำให้ตัวโอซาดะเนี่ยพูดขึ้นมาว่าใช่แล้วล่ะนี่สิถึงจะสมกับเป็นนายโทราโนสุเกะนายฉลาดมาเสมอเลยและใช่ครับตัวโทราโนสุเกะนั้นได้วางเลือดหลอกโอซาดะไว้ก่อนจะกระโดดเข้าโจมตีเขาจนเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับแต่ว่าก่อนที่โอซาดะจะถูกโทราโนสุเกะจัดการในตอนนั้นซูรุกิกับมารุก็ได้เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันเวลาพอดีครับซึ่งในตอนนั้นก็จะมีภาพ flashback ของคุณลุงโอซาดะและก็เจ้าน้องโทราโนสุเกะในวัยเด็กครับโดยโอซาดะได้บอกว่าไม่ต้องกังวลไปฉันเองเนี่ยก็ตัวคนเดียวเหมือนกันนะพอได้ยินแบบนั้นก็มีเสียงขู่แบบ ออกมาครับซึ่งโอซาดะได้บอกว่าล้อเล่นล้อเล่นฉันรู้นะว่าคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ฉันแซวเล่นขำๆคือเสียงร้องนั้นเนี่ยมาจากแม่ของโทราโนสึเกะนั่นเองครับแบบประมาณว่ากูยังอยู่กูยังไม่ตายมึงพูดได้ไงว่าลูกกูตัวคนเดียวทางด้านของโอซาดะเนี่ยก็เลยบอกกับโทราโนสึเกะว่าแต่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ของเจ้าต้องจากเจ้าไปก่อนนะแต่ว่าการอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปเชื่อฉันสิว่าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้นายแข็งแกร่งขึ้นในสักวันหนึ่งแต่ว่าถ้าในตอนนั้นตัวนายเจอปัญหาอะไรเข้าจริงๆแล้วก็กลับมาที่บ้านของฉันได้เสมอเลยนะโทราโนสุเกะก่อนภาพจะตัดกลับมาที่เหมือนเป็นเหตุการณ์ก่อนเกิดโศกนาฏกรรมนะครับดูเหมือนว่าน้องโทราโนสุเกะเนี่ยจะกลับมาหาคุณลุงโอซาดะจริงๆเว้ยเพราะว่ามีรอยเท้าทิ้งไว้นะครับแต่เหมือนคุณลุงอาจจะไม่อยู่ก็ได้นะเพราะว่าตัวคุณลุงเนี่ยได้พูดไว้ว่าในตอนนั้นตอนที่นายกลับมาหาฉันถ้าเกิดว่าบางทีถ้าเกิดว่าฉันในตอนนั้นฉันสามารถแก้ไขทุกอย่างได้ตัวนายคงไม่เป็นแบบในตอนนี้ ตอนนี้ฉันคงไม่สามารถทำให้นายกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วใช่ไหมพูดจบเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับที่คุณลุงโอซาดะนั้นได้ร้องไห้โฮแล้วบอกว่าขอร้องล่ะขอแค่อย่าให้เขาต้องทุกข์ทรมานก็พอฉันขอร้องนายจากใจจริงขอโทษนะโทราโนสุเกะคือคำพูดนี้เนี่ยลุงโอซาดะได้บอกกับซูรุกิเพื่อให้ซูรุกิเป็นคนจัดการกับโทราโนสุเกะนั่นเองครับและภาพจะตัดกลับมาที่ซูรุกินั้นทำการชักโฮโนยากิดาบคู่ใจของเขาเข้าฟันฉับเข้าไปที่ร่างของโทราโนสุเกะก่อนภาพจะตัดกลับมาอีกทีหลังจากเรื่องราวทุกอย่างได้จบลงครับทางด้านของลุงโอซาดะได้บอกกับซูรุกิไปว่าขอโทษนะที่สุดท้ายต้องให้นายทำสิ่งนั้นให้กับฉันทางด้านของซูรุกิก็บอกว่าไม่เป็นไรนี่มันคืองานของพวกเราผู้ใช้คุณไสยนี่นะทางด้านของลุงโอซาดะก็ได้กล่าวชมเชยว่านายเนี่ยเป็นผู้ใช้คุณไสยตัวจริงเลยนะก่อนที่ตัวซูรุกิจะเดินมาหามารุครับเพราะเห็นตัวมารุนั่งซึมๆไปซึ่งมารุได้บอกว่า งานที่แท้จริงของฉันนั้นคือการมารวบรวมข้อมูลให้มากพอเพื่อตัดสินใจว่าพวกเราชาวซิมูเรียนสามารถอยู่ร่วมกันกับมนุษย์โลกได้หรือเปล่าและก็วิชาของฉันอ่ะมันเป็นวิชาที่แบ่งปันกับฝาแฝดของฉันเพราะงั้นตัวฉันเนี่ยจึงถูกห้ามใช้ยังไงล่ะถ้าพูดแบบให้เข้าใจง่ายเลยก็คือเมื่อใดก็ตามที่ตัวมารุใช้อาคมของตัวเองอะครับตัวคอสก็จะรับรู้ได้ว่ามีการใช้อาคมนี้ซึ่งตัวคอสได้บอกว่ายิ่งตัวมารุใช้อาคมมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าการที่จะอยู่ร่วมกันกับมนุษย์โลกได้นั้นมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะถ้าเกิดมนุษย์โลกมันดีเลิศประเสริฐศรีจริงหมายว่าชาวสมูเรียนก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้อาคมของตัวเองนี่นาซึ่งนี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่ว่าทำไมตัวมารุถึงไม่ค่อยอยากใช้อาคมของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับมารุได้บอกซูรุกิไปว่าตัวเขาเองรู้สึกเสียใจจริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้ความสำคัญกับเด็กๆบนโลกใบนี้แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องแบกรับเหมือนกันทางฝั่งของซูรุกิก็เลยบอกว่างั้นทำไมนายถึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้กับฉันได้ฟังล่ะมารุก็เลยบอกว่าก็เพราะว่าเป็นนายฉันเลยเชื่อว่านายจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนที่ตัวซูรุกิจะถามด้วยสีหน้าที่สงสัยว่าทำไมนายถึงตัดสินใจที่จะบอกฉันกับเรื่องนี้มารุก็เลยบอกไปตรงๆว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับนายนะซูรุกิบางทีเจ้าเสือตัวนั้นไม่สิโทราโนสุเกะกับพวกเรามนุษย์ต่างดาวเองอาจจะคล้ายกันก็ได้แต่อย่างน้อยๆฉันกับนายก็ยังสื่อสารภาษาเดียวกันนะนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงอยากบอกนายเกี่ยวกับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้พูดจบในตอนนั้นเองครับที่พุ่มไม้เนี่ยก็ได้ปรากฏเสียงสั่นไหวครับแล้วก็มีลูกเสือตัวหนึ่งเดินโผล่มาทางด้านของซูรุกิก็ลุกเตรียมตั้งท่าทันทีครับซึ่งมารุเนี่ยก็เข้าใจคิดว่าซูรุกิมันจะฆ่าลูกเสือตัวนี้อย่างนั้นเหรอแต่เปล่าเลยครับซูรุกินั้นได้ทำการอุ้มลูกเสือตัวนี้ไปให้กับโอซาดะแล้วบอกว่าโอซาดะต่อจากนี้ไปอย่าละสายตาจากมันอีกนะโอซาดะได้อุ้มลูกของโทราโนสุเกะมาไว้พร้อมกอดอย่างแน่นก่อนจะบอกว่าต่อจากนี้ฉันจะไม่ทำพลาดแบบนั้นอีกต่อไปแล้วทางด้านของมารุก็เลยถามว่าซูรุกินายตัดสินใจแน่แล้วนะคือเหมือนไม่ได้ถามเพื่อให้ไปทำการจัดการกับเจ้าลูกของโทราโนสุเกะนะแต่เหมือนถามเพราะตัวซูรุกิเนี่ยมันเป็นคนมีความเที่ยงตรงแล้วเหมือนแบบเป็นคนคิดการใหญ่ล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ก็กลัวแบบประมาณว่าเคยคิดไว้ไหมว่าถ้าแบบเด็กคนนี้โตไปอาจจะเป็นเหมือนกับพ่อของมันก็ได้แต่ซูรุกิเนี่ยก็ได้บอกมาครับว่าตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วเพราะไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าลูกเสือตัวนั้นเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเช่นเดียวกันกับพวกเรายังไงล่ะก็เหมือนในตอนนี้เนี่ยเป็นการให้เราเห็นนะครับว่าตัวซูกิเริ่มเติบโตขึ้นไม่ได้ตัดสินใจคนจากการที่เห็นรูปลักษณ์อย่างเดียวเพราะหลังจากที่ตัวมารุตัดสินใจยอมบอกความในใจกับซูรุกิไปมันก็ทำให้เขามองโลกแบบเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นรวมถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปพอมารุได้ยินแบบนั้นเนี่ยมารุก็ยิ้มแล้วบอกว่าใช่แล้วล่ะนายพูดถูกแล้วซูรุกิก่อนภาพจะตัดกลับมาทิ้งท้ายตอนที่ตัวน้องยูกะนั้นยังติดอยู่กับพวกพยานอยู่เลยครับประมาณว่าเหมือนพวกพยานมีแต่ลุงๆป้าๆก็เหงาพยายามหาของกินมาให้น้องยูกะตลอดน้องยูกะก็คิดในใจว่า <laughs> ตอนนี้หนูควรไปได้แล้วไหมคะเนี่ยและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตัวเต็ม Jujutsu Kaisen โมดูโลตอนที่3ครับผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเนื้อหาในตอนนี้เอาว่าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจออีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming